ครับตอนนี้ผมจะมาสรุปครับวิธีการอาบน้ำยกฮะดัษแบบหนีคิลาฟ วิธีอาบน้ำยกฮะดัษแบบหนีคิลาฟในกรณีของคนที่มีจนาบะห์ ก็คือในกรณีของคนที่ฝันเปียกหรือหลับนอนกับคู่ครองของตน ประการแรกนะครับขอพูดสรุปหะดีษให้ฟังก่อน ในเรื่องการอาบน้ำยกฮะดัษนะครับหะดีษบทแรกในเรื่อง จากท่านหญิงอุมมุสลามะห์อันนี้พูดถึงบ่อยนะครับก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยอุมมุสลามะห์ได้ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านางเนี่ยจำเป็นจะต้องสางผมให้หมดเลยไหมคือผมนางดกดำมากนางต้องสางให้หมดเลยไหมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกเพียงแต่ว่าเวลาคุณอาบน้ำเวลาเธออาบน้ำยกฮะดัษจากจนาบะห์เนี่ยนะก็ขอเพียงแต่เอาน้ำไปรดศีรษะแล้วก็ถูหนังหัวเนี่ย ตรงเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้ละหลังจากนั้นก็เอาน้ำให้ทั่วตัว หะดีษบทนี้นะครับก็คือชัดเจนในเรื่องของรูปแบบหลักๆหัวเปียก ในระดับหนึ่งแล้วก็ร่างกายก็สะอาด ตัวบทที่สองกับตัวบทที่สามครับเป็นประเด็นที่ว่าบางท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าฉันจะทำน้ำละหมาดก่อนล่ะ ถ้าฉันจะทำน้ำละหมาดก่อนล่ะฉันต้องทำยังไง เพราะว่ามันมีสองสายรายงานใช่ไหมครับรายงานจากท่านหญิงไอชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ยที่ไอชะห์บอกในเรื่องของการอาบน้ำยกฮะดัษเนี่ยทั้งหมดเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแต่ท่านหญิงไอชะห์บอกว่าท่านนบีทำน้ำละหมาดจนเสร็จเลย แล้วถึงจะอาบน้ำ ในขณะที่ภรรยาอีกท่านครับผม ภรรยาของท่านหญิงก็คือเอ่อขอมาครับภรรยาอีกท่านของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือท่านหญิงไมมูนะห์เนี่ยบอกว่าท่านนบีเวลาอาบน้ำยกฮะดัษเนี่ยท่านนบีทำน้ำละหมาดแต่ไม่ล้างเท้า ล้างทีหลังสุดเลย ตกลงล้างแบบไหนถูกล้างแบบไหนปลอดภัยสรุปง่ายๆสรุปง่ายๆนะเวลานี้นะครับผมว่า สำหรับท่านที่ว่ามีจนาบะห์ฝันเปียก หรือว่ามีการหลับนอนกับคู่ครองของตน วาญิบต้องอาบน้ำการอาบน้ำในที่นี้ที่เป็นวาญิบก็คือเราเริ่มด้วยกับเนียตอ่าหนึ่งเริ่มด้วยกับเนียต เนียตจะเริ่มก่อนเข้าห้องน้ำหรือตอนอยู่ในห้องน้ำก็แล้วแต่เพราะมันอยู่ในใจนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราต้องรู้ตัวว่าเรากำลังจะทำอะไรเพื่ออะไรเพื่อใคร อ่ะเนียตชัดเจนตรวจสอบเนียตว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เอากล่าวบิสมิลลาห์ก่อนเข้าห้องน้ำหลังจากนั้นก็ล้าง ทวารหนักทวารเบาก็คือปกติมันจะเป็นตำแหน่งที่ยังมีคราบมีเปื้อนมีอะไรอยู่ก็ล้างให้มั่นใจว่ามันสะอาด เมื่อล้างจนมั่นใจว่ามันสะอาดแล้วหลังจากนั้นก็ เริ่มจากการ ล้างศีรษะเอาน้ำรดศีรษะทำความสะอาดศีรษะ จะสระผมจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับก็ลาดไปก็ทำความสะอาดให้เสร็จไปแล้วก็มาทำความสะอาดร่างกาย เอาให้เปียกให้ทั่ว แค่นี้ถือว่ายกหะดัษเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถือว่าจบแล้วอันนี้คือวาญิบของการอาบน้ำยกหะดัษ อันนี้แบบไม่มีคิลาฟแบบไม่มีคิลาฟ ทีนี้ครับ เอ่อคุณเพียงขวัญบอกว่าไงอ่ะเนตรว่าอะไรอะคะครูยกให้ฟังหน่อยเนตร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 ผมไม่เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเพียงขวัญถามมาใหม่แล้วกันนะครับผม ทีนี้ครับอันนั้นคือวาญิบแต่สำหรับผู้ใดก็ตามที่อยากจะอาบน้ำยกฮะดัษอย่างสมบูรณ์ อาบน้ำยกฮะดัษอย่างสมบูรณ์มีทางเลือกอยู่สองแบบ มีทางเลือกอยู่สองแบบ ซึ่งในที่นี้ นักวิชาการเขาเอาหะดีษของที่หญิงไมมูนะห์กับที่หญิงไอชะห์เอามารวมกัน ว่าตกลงจะล้างเท้า ตอนทำน้ำละหมาดเลยหรือมาล้างเท้าทีหลังเนี่ยนักวิชาการที่รวมกันเนี่ยรวมกันอยู่สองแบบ แบบแรกครับรวมกันยังไงครับแบบแรกรวมกันโดยที่บอกว่า ให้ดูสถานที่ที่เราอาบน้ำดูที่ที่เราอาบน้ำถ้าเกิดเป็นที่ที่ว่าถ้าเกิดอาบน้ำเสร็จแล้วเท้ามีโอกาสจะเปื้อน ถ้าเป็นสถานที่แบบนั้นให้ล้างเท้าทีหลัง แต่ถ้าเป็นที่ที่ว่าห้องน้ำที่สะอาดเป็นกระเบื้องเป็นอะไรไม่มีลิสไม่มีอะไรอาบน้ำปุ๊บน้ำมันก็ไหลไปตามทางของมันถ้าอย่างนั้นปุ๊บตอนทำน้ำละหมาดก็ทำให้สมบูรณ์ไปเลยแล้วก็มาอาบน้ำให้สมบูรณ์ทีหลัง อันนี้คือทัศนะแรกที่ว่ามีการรวม รวมตัวบทของที่หญิงไอชะกับรวมตัวบทของที่หญิงไมมูนะ อ่าครับทัศนะแรกบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากทำให้สมบูรณ์นะนะคุณทำน้ำละหมาดก่อนเลยแต่คุณดูที่ที่คุณจะอาบน้ำถ้าที่นั้นเป็นที่ที่มันจะมีเลอะมีคราบมีอะไรแล้วคุณไม่สบายใจกับที่ตรงนั้นเนี่ย ทำน้ำละหมาดนะหลังจากทำน้ำละหมาดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งล้างเท้า อย่าเพิ่งล้างเท้าคุณไปอาบน้ำของคุณให้เรียบร้อยโดยเริ่มจากศีรษะก่อน เริ่มจากศีรษะแล้วก็ค่อยมาตัวถ้าจะเอาซุนนะเด๊ะๆก็คือเอาด้านขวาก่อนแล้วค่อยด้านซ้าย คือจะถูสบู่ก็ถูด้านขวาให้เสร็จไปเลยแล้วก็มาถูสบู่ข้างซ้ายแล้วก็มาราดน้ำข้างขวากับราดน้ำข้างซ้าย หลังจากนั้นพอเสร็จแล้ว คุณค่อยไปหาพื้นที่ที่คุณมั่นใจว่ามันสะอาดชัวร์ๆไปล้างเท้าตรงนั้น อันนี้คือการรวมหะดีษสองบทตามทัศนะแรก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ที่สะอาดอยู่แล้วใช่ไหมคุณก็ทำน้ำละหมาดให้เสร็จไปเลยแล้วก็ไปอาบน้ำโดยเริ่มจากศีรษะแล้วก็ล้างจากตัว อันนี้คือการรวมแบบแรกต่อไปครับต่อไป ทัศนะที่สองครับมองว่าสถานที่ไม่เกี่ยวเลย สถานที่ไม่เกี่ยวแต่มันแสดงให้รู้ว่ามีซุนนะห์อาบน้ำยกฮะดัษหลายแบบ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมุสลิมก็คือถ้าเรามั่นใจว่ามีสายหลายสายรายงานทุกสายทุกสายรายงานเนี่ยซอฮีฮ์หมดเลย ก็ทำทุกหมดเลย ทำให้ครบทุกแบบเลย อ้าวครั้งนี้อ้าววันนี้ฉันหลับนอนกับคู่ครองฉันมาฉันอาบน้ำแบบสายรายงานของท่านหญิงไอชะ อ้าววันพรุ่งนี้อ่าฉันหลับนอนกับคู่ครองของฉันอีกอ่าฉันขออาบน้ำตามสายรายงานของที่ไมมูนะ ทำอย่างนี้ครับก็ถือว่าเป็นการรักษาสุนนะแล้วก็ทำสุนนะหลายๆแบบซึ่งผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับแบบที่สอง เพราะปกติเราอาบน้ำในห้องน้ำซึ่งห้องน้ำก็เป็นน้ำไหลอยู่แล้วไม่มีปัญหาเรื่องในยิสเรื่องอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็สลับกันครับอ่าครั้งนี้เอาอาบน้ำแบบที่หญิงไอชาครั้งนี้อาบน้ำตามรายงานของที่หญิงไมมูนะน่าจะดีที่สุดครับผม อ่างั้นในเรื่องของเนียดเดี๋ยวเราคุยกันนะเรื่องของเนียดแล้วก็เรื่องของการละหมาดซุนนะห์ตอนสูตรไม่แน่ใจว่าครั้งที่สองหรือไม่จึงสูตรอีกครั้ง ต้องสูตรซาวีหรือไม่ครับเรื่องสูตรซาวีเดี๋ยวคุยกันอินชาอัลลอฮ์ครับผมงั้นตอนนี้นะครับในเรื่องประเด็นของวิธีการอาบน้ำยกฮะดัษแบบหนีคีลาฟทุกท่านเคลียร์แล้วนะครับ ถ้าจะเอาแบบหนีคีลาฟแบบสมบูรณ์ที่สุด อีกครั้งหนึ่งนะหนีคีลาฟแบบสมบูรณ์ที่สุดเริ่มด้วยจากการ ตัดประเด็นในเรื่องของบิสมิลลาห์เข้าน้ำอะไรก็ตามแต่นะครับผมเริ่มจากการ ล้างอวัยวะเพศล้างทวารหนักล้างทวารเบาล้างมือให้สะอาดทำน้ำละหมาดให้เสร็จไปเลย เอาให้เสร็จไปเป็นเรื่องเลยทำน้ำละหมาดให้เสร็จไปเลยเมื่อเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มาอาบน้ำโดยเริ่มจาก ศีรษะก็ลาดตัวไปจากศีรษะก็เช็ดศีรษะแล้วก็หลังจากนั้นก็ ถ้าจะมีการถูสบู่แชมพูครับก็แชมพูเริ่มจากศีรษะก่อนแล้วก็สบู่มาเริ่มจากตัวเริ่มจากฝั่งขวาเริ่มจากฝั่งซ้ายล้างให้สะอาดให้หมดทุกส่วน ไม่จำเป็นต้องเอามือลูบให้ทั่ว ราดน้ำให้หมดจบการอาบน้ำยกฮะดัษนั้นถือว่าเสร็จสมบูรณ์ครับ